สวัสดีค่ะนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ โอ้ย ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะคะ กะ โอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 24 พฤษภาคม 2567 เบิ่งดูค่ะ ฝนตกริน คุณครูแมวเหมียวกะออกมาเปิดประตูเนาะ จะไปทำงานทำการให้เห็นบรรยากาศนะคะ <laughs> ฝนตกปักๆ อยู่เลยนี่นะคะ เฮ็ดจั่งใดเราสิได้ไปเบิ่งหมอลำ หมอลำกับฝนตกค่ำคือกันนะคะ กะทิน้อยก็มาส่งเนาะ โอ้ยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ บ่ทัน 7 โมงดอก คุณครูก็สิไปโรงเรียนแล้วล่ะนะคะ รอบบ้าน โอ้ยค่ะ ชื้นแฉะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ หมอลำก็สิได้เบิ่งอยู่บ่ล่ะ วันที่ 30 นี่ ซอยให้กำลังใจคุณครูเด้อ บ่ได้ไปจั่งใด เฮาก็จั่งวางแผนหนึ่งแผนสองใหม่เนาะค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ คือสิบ่หยุดดอกค่ะมื้อนี้ ตกทั้งวัน มื้อนี้ตกทั้งวันแน่นอนนะคะ เพื่อสิว่าวันที่ 30 ก็เอา เห็นว่ามันถึงวันที่ 27 28 ก็ให้เพิ่นหยุดเพิ่นเซา บ่หยุดบ่เซาก็ต้องวางแผนใหม่ หมอลำเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะ ได้หยุดกลางคันจั่งซี้ก็ โอ้ย ให้กำลังใจบักหลาก็มาเว้าคลิปว่าบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำ ไอ้ บ่ได้ไปแสดง สิเดินทางไปนั่นไปนี่ก็ให้ปลอดภัย ก็สู้เท่านั้น <laughs> เหลืออย่างเดียวก็คือสู้เท่านั้นนะคะ เอา จะให้กำลังใจกัน ตอนเช้าๆ เดี๋ยวคุณครูก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ เดินทางไปทำงานทุกคนก็คือกันนะคะ ระมัดระวังฝนตกฝนรินนะคะ ความปลอดภัยต่างๆ กับรถบนท้องถนน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็ให้ระมัดระวังเด้อนะคะ สู้เท่านั้นไปนำกันจ้า อ่ะ มาเว้าต่อเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศแล้ว นี่บัดนี้ลงท่งแล้วค่ะ ขับรถไปทำงาน ก็ดีใจ ดีใจว่าสิได้เบิ่งหมอลำเนาะ <laughs> กำลังตั้งท่าตั้งใจว่าสิไปเบิ่งหมอลำแบบใดบัดนี้เนาะ มีแผนหนึ่งแผนสอง อุปสรรคก็มีแล้วเนาะ เราก็ต้องเตรียมวางแผนไปนำกันนี่ล่ะนะคะ คุณครูก็ตั้งใจช่อดอกบุ้งดอกไม้ มาลัยก็พร้อมแล้วนะคะ ก็อยากให้กำลังใจเพิ่นนี่ล่ะเนาะ แต่คาดว่าครูก็สิมีบุญอยู่ละมั้งเอ้ย <laughs> สิบ่มีอุปสรรคอีหยังดอกเนาะ ให้ได้เบิ่งหมอหลอกหมอลำ โอ้ย เบิ่งในท่งก็คักๆๆๆ เด้อ น้ำก็หลายนะคะ ข้าวก็กำลังขึ้นที่เพิ่นหว่านไว้ก่อนนะคะ ก็ถือว่าอากาศดี ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็สิดีใจแล้ว ถ้าสิไปเบิ่งหมอลำผัดอุกอังอยู่ผัดว่าซั่น <laughs> ระมัดระวังในการเดินทางไปนำกันนี่ล่ะเนาะค่ะ สู้เท่านั้น คือเพิ่นว่า เอ้า เดี๋ยวคุณครูก็สิเดินทางไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันขับรถเว้าอันนี้ไประมัดระวังไปนำกัน เพราะว่าที่ปัดน้ำฝนก็เสียมาใส่หน้าฝนปัดเสียไปข้างหนึ่งนะคะ ปัดได้บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าตอนแลงก็ไปเปลี่ยนนะคะ คือวันเสาร์นี่ล่ะเนาะ เมื่อวานก็บ่ว่างซ้ำ เดินทางด้วยความปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อ เห็นบรรยากาศท้องทุ่งนากับคุณครูนะคะ เอาสู้ท่อนั้น หมอลำก็ได้ เอฟซีก็ได้เนาะค่ะ แล้วพ้อกันใหม่จ้า
สู้ท่อนั้น แล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อย ก็คงมีบ้างที่ท้อถอย เหลียวมองข้างหลังยังมีคนรอ ถอยหลังกะล้ม คนรอทับถมฮู้บ่ แนมเห็นแต่หน้าแม่พ่อ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรคมากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี่ยง หนักเอาเบาสู้เผชิญ คนมองต่ำต้อย ความรู้มีน้อยเหลือเกิน ทำหยังกะพอกะเทิน บ่ดีเด่นดังส่ำเขา แบกเอาภาระหนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ ธ.ก.ส. รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จั่งใดก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าวในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักหล้า เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติฉิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ ธ.ก.ส. รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จั่งใดก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าวในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักหล้า เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติฉิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ